Good morning, everyone. Right now you're here with VJ Fujihara Yamato, Queen of Heart Channel, take care of you in this time. Right now I'm just cooking. เพื่อนๆ เช้าๆ วันนี้ทานอะไรกัน ฟูจิพาเพื่อนๆ มาทานตัวนี้เลย ผัดผักสี่สหายซึ่งประกอบไปด้วย หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็ ดอกอัญชันนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะทุกคน แล้วก็ใส่ไข่เป็ดด้วยหนึ่งฟองนะ ส่วนผสมก็จะมีแม็กกี้นะคะ แล้วก็น้ำมันพืชหยกนะทุกคน นี่ที่ฟูจิใช้ ในครัวฟูจิก็เป็นครัวเล็กๆ นะทุกคน เดี๋ยวรีวิวครัวให้ดูนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำตัวนี้ทุกคน ทำตำแตง ตำแตงนะ ครัวฟูจิมันก็จะมีเล็กๆ แค่นี้ มีที่วางจาน มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีมุมทำกับข้าวเล็กๆ มีตู้เย็นหนึ่งตู้นะคะ แล้วมีหม้อหุงข้าวหนึ่งใบ แล้วกระทะหนึ่งใบนะคะ ส่วนบรรยากาศรอบๆ เราก็จะเป็นต้นไม้ที่เราปลูกขายนะคะ คือพวกบอนกระดาษด่างนะคะ เราเพาะพันธุ์ขายอยู่นะทุกคน แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมนั่งของเรานะคะ นั่งชิลๆ แบบบรรยากาศคาเฟ่หลังบ้านนะคะ ก็จะมีต้นมงต้นไม้ แล้วก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะคะ ให้นั่ง ตัวนั้นก็จะเป็นของซูชินะ ตัวยาวๆ นะ โต๊ะตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารของฟูจิแล้วก็อากินะคะ แล้วก็นี่เราก็จะนั่งมองวิวสวนข้างหลังบ้านเรา บอนกระดาษด่างเราตอนนี้ก็เริ่มล้นแล้วนะ ล้นแม่เขา เดี๋ยวเราจะต้องแยกนะคะ แล้วก็นี่ข้างหลังบ้านก็จะเป็นต้นไผ่นะทุกคน เพื่อนๆ ทุกคนทานข้าวหรือยัง มื้อกลางวันวันนี้เราจะทำตำแตงเพื่อนๆ ทานกับเราไหม ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแตงกวานะคะ แล้วก็มีแม็กกี้นะคะ แล้วก็มีพริก แล้วก็มีมะนาวนะคะ แล้วรวมถึงตัวนี้เลยขาดไม่ได้ปลาร้าบอง เพราะฟูจิจะใช้ปลาร้าบองเป็นตัวชูโรงสำหรับการตำแตงนะคะ ที่ขาดไม่ได้จริงๆ มันก็ต้องเป็นอันนี้แหละทุกคน สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ซึ่งปกติเมื่อก่อนฟูจิก็ขายทุกอย่างนะ สากกะเบือยันเรือรบใช่ไหม ใครที่อยู่กับฟูจิมาตลอดจะรู้ดีว่าฟูจิขายทุกอย่างจริงๆ นะคะ ขายทุกอย่างที่ถูกกฎหมาย เราก็วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ตำพริกให้แหลก ตำพริกให้แหลกเสร็จปุ๊บก็ใส่ปลาร้าบอง ใส่ปลาร้าบองลงไปหมดเลย หนึ่งกระปุก 10 บาทนะคะ จากนั้นก็เป็นมะนาวทุกคน ใส่มะนาว ใส่พริก มะนาวลูกหนึ่งไปเลยทุกคน ใครที่ชอบทานเปรี้ยวนะ ลูกหนึ่งไปเลยนะคะ ใส่มะนาวลงไป แล้วก็ใส่แม็กกี้ลงไป โขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่แม็กกี้ลงไป โขลกให้เข้ากันผสมผสมเสร็จปุ๊บก็ใส่แตงกวา ฟรึบ หลังจากนั้นก็คน แป๊บเดียวได้กิน